อ่า ไหนเล่นซิเล่นซิ นี่อะไรลูกอันนี้อะไร นี่อะไรคะ
กีตาร์
กีตาร์เหรอร้องเพลงได้ด้วยเหรอ ไหนร้องสิ อ่า ร้องเพลงสิร้องเพลงสิ ร้องเพลงหน่อย เพลงอะไร อ่ะยืนขึ้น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 หน่อย อ่ะยืนขึ้นหน่อย อ่ายืนขึ้นยืนขึ้น อ่า อะไร เอาทิ้งทำไมล่ะทิ้งทำไมล่ะ <laughs>
ได้เหรอได้เหรอ
เออ
ป๊าจะมาร้องเพลง
ฮะ
ร้องเพลง
เพลงอะไร เอามาเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z <laughs> อ่ะ
ร้องเพลง
อาถือไม้ด้วย